สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆครับ ได้ใจความ ไปอีกแล้ว จุกขาด มาแต่ติดลมครับ เรียบร้อยรถสีกแต่จุก มา ออกเลยบาทนี่ เอาเหล็กมาวางเลย เชื่อมขึ้นมาเลย ไผสิมีเงินซื้อก็ดอกกระดอเลย ว่ามันเส้นที่ สิบหรอบ่แต่ฟังนี่ ฟังนั่นก็ก็คือกันครับ เนี่ยตัดเอาอุปกรณ์ที่เราบ่ได้ใส่นะ วัดเบิ่งให้มันหนีจากจุกอะวางลงแต้มเลย เนี่ยครับ ทางหลังจุกมันสิรี่เห็นบ่ เนี่ยมันเลยบ่หัว แต่ทางหน้าน่ะ มันบ่รี่มันเขอออกมาข้างๆเลยต้องทางพุ่นเนาะ ค่าย่ำไหนหัวย่ำนั่น ได้เรื่อง นี่ครับมันจะออกมาสิ อืมอันนี้ก็ติดแล้วนี่ถือแงแล้วนี่นอนแล้วนอนแล้ว แต่ว่า สิเฮ็ดล้อนั่นก่อน หามันหัวรอบหน้าก็จะเปลี่ยนแล้วก็สิห้องคือกันครับ เอามาเป็นบล็อกจุก บ่ให้ บ่ให้จุกมันหักนะเวลามันฟรีมันสิแต่ฝาอัดก็เหี่ยแล้ว มันสิ ปั่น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 ลงแล้วก็ หักจุกแล้วก็หัว เจอแต่ปัญหาเดิมๆครับไปจัดการมันเฮาบาด ลมจนได้เอารถใหญ่ไปลากว่าครับนี่ บดเข้ามาเลยได้ซื้ออย่างได้ไหม ฝนดีครับ ถือโอกาสว่านี่ล่างซะเลย ล่างรถเบิดมือสามคันยกเว้นรถขีบครับ เหลี่ยมกำตองเลย เพี้ย ล่างผ้าฝนเลย หกความรถปิกอัพผลได้นี่หกออก แต่คันนี้สีดน้ำครับ เหลือแต่ลูกพ่วงสิกองมาล่างอยู่ถามลิ้นอยู่ก่อนฝน มาประกอบครับบัน งัดเอาครับแต่เฮ็ดประหยัดป่านนี่ก็ยังเปลืองเงินอยู่ เป็นไงครับ สมหน้ามัน หรือสมน้ำหน้ากูกับบุหู นี่ละ บัดที่นี่เวลาต้มเขามามันก็หักบ่ได้ครับหักได้แต่ปลายมันก็จะบ่กล้าหักดอกมั้ง เรียบร้อย แต่ก็ออกบ่ได้ครับมื้อนี้เมื่อวานฝนแห้งครับ ก็สิไปหา สีดหญ้าเขา ทนตัวซุ่มมัน น้ำบ่ท่วม แต่แนวเห็ด แต่ว่ามีแนวเหลียวจักอย่าง พูดนะยายอยู่ <laughs> ตั้งแต่ข้อสร้างหักมันแต่ละเก็บอยู่ของกันเลย ขาดข้อหล่อเนาะบักใหญ่ขาดแดงเด้ โอ้ จะเอาผมมาพอกันครับ ถ่ายพ่อ เป็นวิทยาทานครับบ่เป็นตะเบิงกับบ่เบิงหามันล่ะ อันนี้ก็ว่าจะไปขุดมันครับนายกกับท่านเราออกอยู่ ตกมากก็บ่ได้ไปแล้ว ใส่ข้างไว้ เจอกันไหมครับผม คลิปหน้าสวัสดีครับ